สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้มากับช่องบ่าวลาว บ้านบก ว่ามื้อนี้แม่นเฮากำลังเตรียมเครื่องเนาะ นี่ เอาจักรกับกกหมากนัดเนาะ ไปปลูก แล้วกะมีตุ้มเนาะ ตอน เขาจะไปตอนอีกเนาะ อาทิตย์นี้กะ เพราะว่ายังเฮ็ดบ่แล้วเนาะมื้อน่ะ มันยังบ่เบิดตุ้มตอนเนาะ ต้องเตรียมเครื่อง ตอนนี้เฮาก็จะไปซื้อน้ำมันก่อนเนาะ บ่าวดุก ซื้ออยู่ไส
ไปไส
เออ ซื้ออยู่ไส มาครับดุม เอาเงิน ตอนนี้ใส่น้ำมัน 10,000 เนาะ 10,000 จะบ่ฮอดลิตร ฮอดแต่ 0.94 เนาะ แต่อีก 0.06 ลิตรก็ฮอด แต่มันบ่ลุกเด้ <laughs> มันเหี่ย
แล้วมันคือสตาร์ทได้วะ แล้วมันก็ใส่ซาเล้งมา
ไปแม่
เอ้า ปล่อยไปเลยโดน แล้วเลย
เนาะ เอาอยู่ในบ้านห้วยทรายเนาะ ตัวนี้เนาะ เขตแดนกับบ้านบกติดจอดกันเนาะ ซึ่งรถทัวร์เนาะ นี่ก็บ้านบกทุกคน
เลยบ่
นี่เนาะ เฮือนเฮาก็ ตัวนี้ก็เป็นนาของเฮาเนาะ อ้อมฮั้วไว้นี่ ซึ่งเฮาจะเข้าไปทางอันวัดเนาะ เพราะว่าทางนามันไปบ่ได้แล้ว กกไม้มาใส่ดูคือหลายแท้ ฮะ เพิ่นจะมาปลูกบ่
ได้ แล้วก็ มะพร้าวคนละหน่วย เพื่อนหนึ่งหน่วยหนึ่ง
เออเพิ่นเอาเพื่อนหนึ่งเลยหนึ่ง ไปไว้เดี๋ยวก็มันสิล่มแล้วนะ
ถ้าน้าก็บอกโอ้ว่ามันจะลงวัดมาว่า ท่านเขาก็บอกงูแล้ว ว่านี่เขาลงวัด
ไอ้เนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอด สวนเขาเลยเนาะฮอดวัดแล้ว เนาะสวนเขาก็ เราก็จะเข้าประตูน้อยๆเนาะ นี่เนาะ เข้าประตูทางนี้เนาะ เออเขาจะค้นเครื่องลงรถซะก่อนเนาะ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็ตัดหญ้าเขาจะมาตัดหญ้าตัวนี้เนาะนี่นะดุก เออนี่ทางนี้เนาะหญ้าเขาก็ ซึ่งบางทีหลังนี่ก็วางกลางอาทิตย์ก็ไอ้เคยเรามาเกี่ยวอะไรเนาะ มื้อนี้เขาก็จะมาตัด เอาเลย เดี๋ยวลืม ปั๊มน้ำมันก่อนเนาะ อ๋อเนาะทุกคนหลังจากที่ว่า เขา ตัดแล้วก็จะมาเก็บกันเนาะ มันก็จะมีตัวขาดแน่ตัวบ่ขาดแน่เนาะทุกคน ส่วนหลายก็ขาดเนาะตัวใดที่ว่าเฮา เก็บไปบ่ได้ก็ป้าแม่นเป็นปุ๋ยเนาะใส่ เครื่องปลูกนี่แหละเนาะเฮาก็บ่แม่นว่าทิ่มหรือว่าเสียดายดอก มันก็เป็นประโยชน์คือกันเนาะถ้าว่าเฮาเฮ็ด เฮาเก็บบ่เบิดก็ เนาะไอ้ลูกผมเก็บอยู่ ถ้าว่ามันมีทางเข้าเอารถซาเล้งเข้ามาได้เลยมันก็จะง่ายนะทุกคนเฮาก็ขี่รถซาเล้งเข้ามาแล้วก็ เก็บใส่รถเลยแต่ว่ามันบ่มีก็ได้เก็บใส่กระสอบนี่เนาะ ก็ย่อไปแกไม่รู้กระเป๋านะ เฮาก็จะเอาไปใส่รถซาเล้งแล้วก็ขี่ไปให้งัวเนาะ
บ่เมื่อติ
น้ำกินบ่นี่นะ น้ำกินบ่นี่นะ ไป เนาะ ทางไปคอกงัวเฮาเนาะ คอกงัวมันมีแต่น้ำ เข้าบ่ได้เนาะ นั่นพลาด <laughs>
มันบกแล้ว
โอเคเนาะ สำหรับการเลี้ยงงัวของเฮาก็จะประมาณนี้เนาะ แบบคนบ้านนอกบ้านนาเฮาเฮ็ด จะบ่ได้พิถีพิถันหลายเนาะ ถ้าสิเฮ็ดแบบปูนซีเมนต์หยังก็มาอันบ่มีเนาะ เลี้ยงงัวก็มีแต่สี่ห้าโตเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปครั้งต่อไปของพวกเราเนาะ